คุณเคยเจอปัญหาเดียวกับเซลล์อีทไหมคะ ใส่เกียร์ตอนเช้าแล้วเกียร์ดังกึกกึกเหมือนเกียร์ติดอะค่ะ ถ้าเป็นแบบนี้บ่อยๆ อนาคตเกียร์รถคุณพังแน่นอนค่ะ ปัญหาเกิดจากการจอดรถค่ะ วันนี้เซลล์อีทจะพามาดูวิธีการจอดรถที่ถูกต้องกันนะคะ หลังจากที่คุณได้พื้นที่จอดรถนะคะ เลื่อนตำแหน่งเกียร์มาที่ตำแหน่ง N ค่ะ ก็ดึงเบรกมือขึ้นค่ะ รถคุณก็จอดด้วยความมั่นคงแล้วนะคะ หลังจากนั้นเหยียบเบรกนะคะ แล้วก็เปลี่ยนเกียร์ไปที่ตำแหน่ง P ค่ะ แค่นี้เองค่ะ ก็หมดปัญหาเกียร์ดังกึกกึกเกียร์ค้างเกียร์รั้งแล้วนะคะ เชื่อเซลล์อีทเถอะเซลล์อีทเคยเปลี่ยนเกียร์มาแล้วค่ะ และสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ นอกเหนือจากการจอดรถที่ถูกวิธีนะคะ การนำรถเข้าศูนย์บริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ตามระยะ ก็เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดค่ะ ถ้าท่านใดที่เห็นว่าเป็นประโยชน์นะคะ เซลล์อีทก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเซลล์อีทด้วยนะคะ ด้วยความปรารถนาดีจากเซลล์อีทนัมเบอร์วัน สวัสดีค่ะ